สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า จำเลยสองผัวเมีย ซีด แต่อีฉันหา ก่อนอื่นหาพระ แหม ปลอมตัวไปสืบ จาน นี่คิดว่าตัวเองเป็นดาราฮอลลีวูดเหรอ แต่บริบทนี้ของพระอาจารย์เล่นเอา จำเลยสองคนสะดุ้งแน่ๆ เพราะที่อีฉันทราบมา บัญชีรายชื่อพยานฝ่ายโจทก์นี่มีผู้เชี่ยวชาญฝ่ายไสยศาสตร์อย่างน้อยสองคน พระอาจารย์เปิดขนาดนี้สงสัยพระอาจารย์จะได้เข้าบัญชีพยานไสยศาสตร์ฝ่ายโจทก์เป็นคนที่สาม แหงแซะ แถมเรื่องเล่าของพระอาจารย์คนฝันถึงพญานาคคือจำเลยที่สองแต่จำเลยที่หนึ่งเป็นคนถามอยากสร้างพญานาค จุดนี้ไปตรงกับความสงสัยเรื่องเหตุจูงใจของการก่อเหตุในคดีเจตนาฆ่าเด็กหญิงชมพู่คือความงมงายของสองผัวเมียเชื่อในไสยศาสตร์และมุ่งหวังจะได้ค่าตอบแทนจากความเชื่อ พระอาจารย์กลายเป็นสะพานเชื่อมเรื่องเหตุจูงใจก่อเหตุของจำเลยทั้งสองให้ชัดเจนขึ้น จำเลยที่หนึ่งจะต้องให้คำตอบกับโจทก์ให้ได้ชัดเจนว่าเศษผมตัดที่ตรวจโดยซินโคตอนว่าเป็นเส้นเดียวกับที่พบบนเขาข้างศพมาอยู่ในรถได้อย่างไร นี่คือหลักฐานเอาผิดชิ้นสำคัญที่สุด
ก อย่างหนึ่งเลยพระอาจารย์ไปเพื่ออยากจะสืบเหมือนกันกับที่อัจฉริยะ ก็คือถ้าเป็นโยมไปสืบเนี่ย พระอาจารย์อยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำร้าย พระอาจารย์ก็เลยเข้าไปแบบพระเพื่อที่จะไม่มีคนระแวงสงสัยพระอาจารย์ แล้วก็ทำให้พระอาจารย์ได้รู้เรื่องนี้ว่าเรื่องของเหล็กไหลมันมีจริงไหม ปรากฏว่าเรื่องของเหล็กไหลเนี่ยเขาคุยกันจริงๆมีจริงๆและมันจะมีคนที่เอาเหล็กไหลเนี่ย
อืม
มามาในเรื่องของเหล็กไหลเนี่ยใส่หมวกคาร์บอย นะใส่หมวกคาร์บอยคือมีชาวบ้านร่วมด้วยและก็มี ที่สืบทราบมาก็มีพระ ร่วมด้วย
อืม
นะอยู่ พระแห่งหนึ่ง อ่า พระแห่งหนึ่งที่อยู่
เราไม่ต้อง
แถวแถวบริเวณนั้น
อืม ทีนี้มันมีการเอาดวงของน้องชมพู่เนี่ย ไปดูที่มีการซื้อเหล็กไหลถูกไหม
ถูกก็คือ
อ่า
ที่พระอาจารย์ไปสืบมาเนี่ย <coughs> ก็จะประมาณว่ามีการใช้ชื่อวันเดือนปีเกิด อ่าคือคือถ้าถ้าทีมเนี้ยทีมเนี้ยที่ที่เขาเอ่อที่พระอาจารย์รู้มาเนี่ยเขาจะใช้ชื่อวันเดือนปีเกิด ในการที่จะเอาไปทำ
อืม ก็คือว่าเอาดวงเอาดวงของชมพู่นี่แหละซึ่งคนนอกไม่รู้หรอกนอกจากคนในถูกไหม อ่าเอาไปดูว่า
ก็คนในเขาจะรู้ดี
อ่าเอาเอาเอาวันเดือนปีเกิดไปดูว่าเด็กคนเนี้ยสามารถเอาไปทำพิธีเหล็กไหลได้
แต่ว่า ใช่ คือคือคนในที่นั่นน่ะเขาจะรู้ดี
ถูกไหม อืมแล้วอาจารย์อาจารย์อาจารย์รู้ไหมว่าการตัดเหล็กไหลเนี่ย
เพียง
มันสามารถตัดได้หลายวิธีแต่ที่วิธีที่ชัดเจนที่สุดคือเอาเส้นผม ของเด็กเนี่ยไปทำพิธีตัดเหล็กไหล
คือมัน ตามที่พระอาจารย์ศึกษามาแล้วพอรู้มาเนี่ย การตัดเหล็กไหลบางที่ก็จะใช้น้ำผึ้งคือมันแล้วแต่เหล็กไหลนั้นจะเป็นเหล็กไหลชนิดไหน แต่ถ้าเป็นเหล็กไหลที่ที่ใช้เกี่ยวกับดวงวิญญาณเขาจะครูของเขาอีกอย่างหนึ่ง
อืม
คือบางอย่างเขาจะใช้ของบริสุทธิ์ที่ที่เป็นเหมือนพวกน้ำผึ้งอะไรประมาณนี้
อืม
แต่บางอย่างเขาจะใช้คนบริสุทธิ์คล้ายๆพรหมจรรย์
อืมก็คือเส้นผมของเด็กพรหมจรรย์ถูกไหม
ก็ประมาณนี้
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าใครจะแถใครจะถวยใครจะม้วยช่างเขาเราก็เสียมของเราช่างผวยมันปะไร แหม พระอาจารย์ กับแปะมาแนวเดียวกันเลย พอควบคุมเขาไม่ได้ก็บอกว่าแค่ตีสนิท เพื่อสืบความลับ ถึงท่าน อาจพูดไม่จริงทั้งหมดแต่ก็นับถือในการกระทำในครั้งนี้นะครับ ที่ท่านกล้าที่จะพูด เลื่อนผ่านมาเจอโพสต์นี้ เห็นแวบๆแรกนึกว่า พระสองรูปกำลังสนทนาธรรมออนไลน์กันอยู่ สมควรแล้ว ที่พร แทรน จะถูกคนใกล้ชิดออกมาหักหลังบ้างเพราะมันเคยทำไว้กับหลายคนที่ให้ใจกับมัน แต่มันไม่เห็นคุณค่า ซ้ำปล่อยให้คนมาย่ำยีเหยียดหยามเกียรติ ตอนนี้โดนสะบ้าง นะนี่นะ อ่านแต่ข้อความของเจ๊บุหลันก็เดาได้หมดแล้ว อ้าว สองคนพวกนี้พวกเดียวกันเหรอ งง เล่นกันเป็นทอดๆจะได้ดังกัน ให้ครบ ทุกคน ตัวละคร มันมีมาตั้งแต่แรก ที่ค้นหาเสื้อเด็ก มีพวกหมอไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยว ชี้ไป หาทางโน้นหาทางนี้ที และใคร น่าจะทำร้ายเด็กหาเหตุจูงใจต่อไป เปิดประเด็นเพิ่มมันต้องมีถูกสักทางไม่ได้เสียมแต่คนทั่วไป ก็สงสัย ฮ่าฮ่าฮ่า น้องชมพู่เกิดวันเดียวกันกับหมอปลานะเห็นเขาว่าเขาเลือกเด็ก วันเกิดดวงแข็งตามความเชื่อความงมงายเพื่อมาทำไสยศาสตร์ นั่นตัวอะไร นักสืบลาโง่ชัดๆรออีกแป๊บจะมีชื่อพยานปากเอกฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าไม่ทำตาม หัวหน้ากระบือวัดก็หมด เป็นพระลืมง่ายจัง เมื่อไม่นานมานี้ โดนขุดยันบ้านไม่จำทีนี้ล่ะ วัดร้างแง่แง่ ป้ายานบานตะไทยยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะโดยมีข้อความว่า ชัยพลไม่ยอมโทรไปหาทนายตั้ม อ้างว่าโกรธที่ทนายตั้ม ลบหลู่พระอาจารย์พลที่ตนเคารพ อ้างอิงจากแชทของสมพร กับ เอฟ ซี ท่านหนึ่งแต่เมื่อคืนพระอาจารย์ออกไร้กับอัจฉริยะ และพูดถึงความฝันว่า เห็นสามคน ติดคุก สองในสามคือจำเลยในคดีบ้านกกอก เช้าวันนี้จำเลยบ้านกกอกทั้งสองเดินทางไปเยี่ยมบุพการีอีกวัดหนึ่ง ให้สังเกตว่า เมื่อใดที่กระแสตกต่ำจำเลยทั้งสองจะเดินทางไปที่นั่นประจำได้โทรคุยกับผู้จัดการขายครีมคนสนิท ซึ่งบุคคลดังกล่าว พระอาจารย์พลได้เล่าว่า เป็นศิษย์เอกที่เคยมาบวชที่วัดยามชีวิตตกต่ำบวชเรียนแล้วชีวิตดีขึ้น จึงสำนึกบุญคุณพระอาจารย์ และวัด จึงปฏิบัติตนเป็นลูกศิษย์ลูกหา คอยช่วยกิจการวัด ดูแลพระอาจารย์มาตลอด จนพระอาจารย์แนะนำอาชีพขายครีม ให้ชัยพล จึงแนะนำนาทีให้มาช่วยดูแลในยามก่อตั้งบริษัทอีกทีหนึ่ง ขณะที่จำเลยทั้งสองโทรเข้ามา บุคคลดังกล่าวกำลังไลฟ์สด เตรียมกันก่อน ตั้งใจไหม อันนี้แล้วแต่ท่านจะพิจารณาได้มีการใช้คำถามนำว่าฝันถึงอะไร จำเลยที่หนึ่งตอบว่า ฝันว่าพระอาจารย์ถูกจับสึก แล้วก็เป็นดั่งภาพ คนที่เคยอ้างเป็นศิษย์เอกสำนึกบุญคุณพระอาจารย์ ระเบิดเสียงหัวเราะ เหมือนว่ามันน่าขำมากมุกนี้ ส่วนทางปลายสายก็ได้ยินสองผัวเมียหาขี้แตกขี้แตน ก่อนจะมีเสียง เขียวเขียวของเมียแซงดุว่า เหมือนทุกทีที่ผัวทำพฤติกรรม แบบนี้ออกสื่อ โดนเหมือนกันหมด หมอปลา นักปั้น ทนายตั้ม พระอาจารย์ ตอนนี้ศิษย์เอกไม่ต้องอาศัยพระอาจารย์ เปลี่ยนชีวิตแล้ว อาศัยแสงจำเลย สองผัวเมีย รุ่งกว่า ขอให้จับได้ แสงระดับโซล่าเซลล์ของจริง ที่สว่าง นานกว่าจะยอแสง ไม่ใช่หิ่งห้อย แค่พลอยกระพริบ สามปริบก็ริบรี